จะไม่ทะลักออกมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็ทำได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำได้ประมาณนี้ 4-5 ตัวพอกินแล้วพอกินแล้วเราก็ไปต้มค่ะไปเราไปต้มดูเราเรียงประมาณนี้แล้วต้มปลาหมึกเราก็เดือดแล้วนะคะสุกแล้วเราก็มากินด้วยกันค่ะคราวนี้นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปลาหมึกยัดไส้ของติดตามยายหนึ่งคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบายก็เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ จะไม่ทะลักออกมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็ทำได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำได้ประมาณนี้ 4-5 ตัวพอกินแล้วพอกินแล้วเราก็ไปต้มค่ะไปเราไปต้มดูกันค่ะเพื่อนๆขานี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะเราก็จะจิ้มไว้เกลือ3เกลือก็มีพริกไทยรากผักชีกระเทียมแล้วก็ตำแล้วก็มาโขลกมาขยำใส่ซอสเข้าไปแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสตามใจค้างน้ำตั้งรอไว้ก็เดือดแล้วเราก็เอาปลาหมึกที่เรายัดไส้ลงไปทีละนี่ค่ะก็จะประมาณนี้ นี่จ้าก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ แล้วก็เรียงตามลำดับนางประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้ นี่จ้าก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ แล้วก็เรียงตามลำดับนางประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยายหนึ่งค่ะมากินกับยายหนึ่งนี่ค่ะเราจะแกะออกมาแบบนี้แล้วเวลายัดไส้เนื้อมันก็จะแน่นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะแน่นแบบนี้เลยค่ะนี่คือเรียงประมาณนี้แล้วต้มปลาหมึกเราก็เดือดแล้วนะคะสุกแล้วเราก็มากินด้วยกันค่ะคราวนี้นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปลาหมึกยัดไส้ของจะไม่ทะลักออกมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็ทำได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำได้ประมาณนี้ 4-5 ตัวพอกินแล้วพอกินแล้วเราก็ไปต้มค่ะไปเราไปต้มดูเราค้างน้ำตั้งรอไว้ก็เดือดแล้วเราก็เอาปลาหมึกที่เรายัดไส้ลงไปทีละตัวค่ะ หยิบลงไปทีละตัวเลยค่ะ หยิบค่อยๆหยิบอย่าให้ไส้ทะลักค่ะหยิบลงไปทีละตัวทีละตัวค่ะ หยิบฟันค่ะเพื่อนๆขานี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะเราก็จะจิ้มไว้เรียงประมาณนี้แล้วต้มปลาหมึกเราก็เดือดแล้วนะคะสุกแล้วเราก็มากินด้วยกันค่ะคราวนี้นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปลาหมึกยัดไส้ของยายหนึ่งค่ะมากินกับยายหนึ่งนี่ค่ะเราจะแกะออกมาแบบนี้แล้วเวลายัดไส้เนื้อมันก็จะแน่นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะแน่นแบบนี้เลยค่ะนี่คือค้างน้ำตั้งรอไว้ก็เดือดแล้วเราก็เอาปลาหมึกที่เรายัดไส้ลงไปทีละตัวค่ะ หยิบลงไปทีละตัวเลยค่ะ หยิบค่อยๆหยิบอย่าให้ไส้ทะลักค่ะหยิบลงไปทีละตัวทีละตัวค่ะ หยิบนี่ค่ะก็จะประมาณนี้ นี่จ้าก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ แล้วก็เรียงตามลำดับนางประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี้เราก็ยัดไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆยัดเข้าไปค่ะยัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปยัดให้แน่นๆยัดให้แน่นๆเพราะว่าเวลาสุกนี้เราก็ยัดไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆยัดเข้าไปค่ะยัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปยัดให้แน่นๆยัดให้แน่นๆเพราะว่าเวลาสุกปลาหมึกยัดไส้ถ้าเรายัดเป็นมันจะแน่นมันจะไม่ทะลักออกมา ทำกินนะคะคลิปนี้ก็ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้ยายหนึ่งมากดที่เราจะชอบแล้วมาขยำกับเนื้อหมูสามชั้นมายายหนึ่งจะยัดให้ดูค่ะนี่เรามายัดกันเลยเนาะเราพยายามนะคะได้ปลาหมึกตัวเล็กมาวันปลาหมึกเรามันจะได้ ทะลักออกมามันจะได้น่ากินค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมากินกับยายหนึ่งค่ะนี่ค่ะสุกแล้วค่ะสุกจริงๆสุกแท้ๆสุกแน่นอนตัวใหญ่ๆเบ้งๆแบบนี้เลยค่ะมากินกันนี่ค่ะก็จะประมาณนี้ นี่จ้าก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ แล้วก็เรียงตามลำดับนางประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเราก็เสร็จแล้วปักไปกินกับยายหนึ่งแล้วปลาหมึกยัดไส้เราก็เสร็จแล้วปักไปกินกับยายหนึ่งแล้วปลาหมึกยัดไส้ค้างน้ำตั้งรอไว้ก็เดือดแล้วเราก็เอาปลาหมึกที่เรายัดไส้ลงไปทีละเรายัดให้แน่นๆเข้าไปค่ะนี่ค่ะทำแบบนี้เลยนะคะทำแบบนี้เลยแล้วก็จะเอาไปต้มค่ะเราจะต้มปลาหมึกยัดไส้เราไม่มีอะไรกัดเราเอาไม้จิ้มฟันตัวสามเกลือก็มีพริกไทยรากผักชีกระเทียมแล้วก็ตำแล้วก็มาโขลกมาขยำใส่ซอสเข้าไปแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสตามใจนี้ถ้าไม่อยู่ถ้ามันไม่แน่นเราก็เอามาจิ้มอีกทีเวลาเราต้มเราค่อยดึงออกค่ะเราค่อยดึงออกนี่ค่ะก็จะได้ปลาหมึกยัดไส้แบบเราไปต้มมาติดตามยายหนึ่งคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบายก็เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ ที่เราจะชอบแล้วมาขยำกับเนื้อหมูสามชั้นมายายหนึ่งจะยัดให้ดูค่ะนี่เรามายัดกันเลยเนาะเราพยายามนะคะได้ปลาหมึกตัวเล็กมาวันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะเราก็จะจิ้มไว้ปลาหมึกเรามันจะได้ ทะลักออกมามันจะได้น่ากินค่ะเพื่อนๆค่ะเรียงประมาณนี้แล้วต้มปลาหมึกเราก็เดือดแล้วนะคะสุกแล้วเราก็มากินด้วยกันค่ะคราวนี้นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปลาหมึกยัดไส้ของตัวค่ะ หยิบลงไปทีละตัวเลยค่ะ หยิบค่อยๆหยิบอย่าให้ไส้ทะลักค่ะหยิบลงไปทีละตัวทีละตัวค่ะ อีกเราก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะมากินกับยายหนึ่งค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกจริงๆ สุกแท้ๆสุกแน่นอนตัวใหญ่ๆเบ้งๆแบบนี้เลยค่ะ มากินกับปลาหมึกยัดไส้ถ้าเรายัดเป็นมันจะแน่นมันจะไม่ทะลักออกมา ทำกินนะคะคลิปนี้ก็ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้ยายหนึ่งมากดกันค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มไว้ของเราก็เสร็จแล้วปักไปกินกับยายหนึ่งแล้วปลาหมึกยัดไส้จะไม่ทะลักออกมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เราก็ทำได้ประมาณนี้เราทำได้ประมาณนี้4-5ตัวพอกินแล้วพอกินแล้วเราก็ไปต้มค่ะไปเราไปต้มดูเอาลงไปทีละตัวจนหมดเนาะจนหมด เทเอาลงไปให้หมดใส่ลงไปให้หมดแบบนี้ค่ะ พอน้ำซุปเราเดือดแล้ว เพื่อนๆวันนี้ยายหนึ่งจะมายัดไส้ปลาหมึกเนาะทำปลาหมึกยัดไส้เนาะวิธีทำปลาหมึกยัดไส้เราก็มีหมูสามชั้นเอาหมูสับหมูสับหมูสับแล้วก็มีสามเพื่อนๆวันนี้ยายหนึ่งจะมายัดไส้ปลาหมึกเนาะทำปลาหมึกยัดไส้เนาะวิธีทำปลาหมึกยัดไส้เราก็มีหมูสามชั้นเอาหมูสับหมูสับหมูสับแล้วก็มีสามปลาหมึกยัดไส้ถ้าเรายัดเป็นมันจะแน่นมันจะไม่ทะลักออกมา ทำกินนะคะคลิปนี้ก็ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้ยายหนึ่งมากดเรียงประมาณนี้ แล้วต้มปลาหมึกเราก็เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็มากินด้วยกันค่ะ คราวนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปลาหมึกยัดไส้ของเกลือสามเกลือก็มีพริกไทยรากผักชีกระเทียมแล้วก็ตำแล้วก็มาโขลกมาขยำใส่ซอสเข้าไปแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสตามใจปลาหมึกเรามันจะได้ ทะลักออกมามันจะได้น่ากินค่ะเพื่อนๆค่ะของเราก็เสร็จแล้วปักไปกินกับยายหนึ่งแล้วปลาหมึกยัดไส้นี้เราก็ยัดไปแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปยัดให้แน่นๆยัดให้แน่นๆเพราะว่าเวลาสุกนี้เราก็ยัดไปแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปยัดให้แน่นๆยัดให้แน่นๆเพราะว่าเวลาสุกยายหนึ่งค่ะ มากินกับยายหนึ่งนี่ค่ะ เราจะแกะออกมาแบบนี้แล้วเวลายัดไส้เนื้อมันก็จะแน่นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะแน่นแบบนี้เลยค่ะนี่คือเราก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะมากินกับยายหนึ่งค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกจริงๆ สุกแท้ๆสุกแน่นอนตัวใหญ่ๆเบ้งๆแบบนี้เลยค่ะ มากินกันติดตามยายหนึ่งคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบายก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ยายหนึ่งค่ะ มากินกับยายหนึ่งนี่ค่ะ เราจะแกะออกมาแบบนี้แล้วเวลายัดไส้เนื้อมันก็จะแน่นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะแน่นแบบนี้เลยค่ะนี่คือปลาหมึกเรามันจะได้ ทะลักออกมามันจะได้น่ากินค่ะ เพื่อนๆค่ะฟันค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มไว้ค้างน้ำตั้งรอไว้ก็เดือดแล้วเราก็เอาปลาหมึกที่เรายัดไส้ลงไปทีละค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มไว้เรียงประมาณนี้ แล้วต้มปลาหมึกเราก็เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็มากินด้วยกันค่ะ คราวนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปลาหมึกยัดไส้ปลาหมึกยัดไส้ถ้าเรายัดเป็นมันจะแน่นมันจะไม่ทะลักออกมา ทำกินนะคะ คลิปนี้ก็ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้ยายหนึ่งมากดลงไปทีละตัวจนหมดเนาะจนหมด เทเอาลงไปให้หมดใส่ลงไปให้หมดแบบนี้ค่ะ ก็น้ำซุปเราเดือดแล้วฟันค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มไว้ค้างน้ำตั้งรอไว้ก็เดือดแล้วเราก็เอาปลาหมึกที่เรายัดไส้ลงไปทีละค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่เอาไม้จิ้มฟันกัดแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะ กันไส้ทะลักออกนะคะเนาะกันไส้ทะลักออก นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มไว้ติดตามยายหนึ่งคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบายก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ปลาหมึกยัดไส้ถ้าเรายัดเป็นมันจะแน่นมันจะไม่ทะลักออกมา ทำกินนะคะ คลิปนี้ก็ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้ยายหนึ่งมากดให้เราก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะมากินกับยายหนึ่งค่ะนี่ค่ะ สุกแล้ว